ป้าป้าป้าเห็นดราม่ากระแตอาร์สยามร้องห่มร้องไห้เพราะสายการบินบริการไม่ดีจนเสียของรักของหวงหรือเปล่านะอ่ะเรื่องนั้นเนี่ยอีป้าเห็นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจริงๆกระแตก็เล่าไปเกือบหมดแล้วแต่ว่าอีป้าจะใช้สัมภเวสีตัวที่4ไปสืบมาเพิ่มให้นะจ๊ะเดี๋ยวเล่าคือวันก่อนใช่ไหมกระแตนางอัดคลิปแล้วก็ประกาศให้เงิน 500,000 บาทสำหรับคนที่แบบว่าไปหาน้องเน่าหรือน้องบูบี้ตุ๊กตาหมาที่เป็นเพื่อนรักของนางอ่ะเจอได้อะไรประมาณนี้นางเล่าว่าเนี่ยไปใช้บริการสายการบินสายการบินนึงแล้วก็อุตส่าห์นั่ง first class ใช่ปะแต่บริการแบบแย่มากปล่อยปละละเลยไม่ save ผู้โดยสารเลยอะค่ะไม่รู้สึกผิดแล้วไม่มีการขอโทษด้วยกระแตว่างี้ แล้วนางก็เล่าว่าตัวเองอะหลับยาวเลยอะแล้วแอร์ก็ปล่อยให้นางนอนราบมาไม่บอกให้รัดเข็มคงรัดเข็มขัดอะไรเลยจนเครื่อง landing แหละแล้วที่สำคัญคือแอร์ไม่ปลุกแล้วพอแอร์ไม่ปลุกปุ๊บพอเครื่อง landing ถึงปุ๊บนางก็รีบไงด้วยความที่รีบก็คือไม่ได้เช็คของสุดท้ายก็ลืมน้องบูบี้วัย22 ขวบนั่นแหละคือมันเป็นคุณค่าทางใจเนาะเพราะว่าคุณแม่เขาซื้อให้แล้วพอกระแตนึกได้ใช่ปะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าไปค้นเข้าไปไม่ให้เข้าไปหาอะไรใดๆเลยแล้วพอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ก็ดันบอกว่าหาไม่เจอกระแตก็เลยรู้สึกว่าจะหาไม่เจอได้ไงเพราะฉันมั่นใจว่าฉันลืมอยู่บนเครื่องบินอะฮะ และกระแตก็บอกว่าเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะช่วยเลยค่ะเพราะเขาคงจะมองว่าน้องบูบี้ไม่มีความสำคัญอะไรใดๆและตอนนี้กระแตให้ทนายจัดการแล้วนะคะจะจัดการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเลยอ่ะอีเรื่องการละเลยระเบียบไม่ปลุกตอนลงเครื่องแล้วก็เรื่องทรัพย์สินที่หายอีกมันทำให้กระแตเสียหายกับการช่วยเหลือของเขามากๆเลยแต่จะไม่ยอมจนกว่าจะได้น้องบูบี้กลับคืนมานะคะ พอกระแตออกมาพูดเรื่องนี้ใช่ปะคอมเมนต์มันก็แตกออกเป็นสองฝั่งบางคนก็เข้าใจกระแตแต่บางคนก็แบบเอ๊ะออกอีหยังวะอันนี้สำหรับอีป้าเองก็ยังงงเหมือนกันนะอันนี้มันเป็นแบบว่าสายการบินระดับโลกนะแกแถมเป็นชั้น first class อีกจริงๆแล้วชั้น first class นะทั้งแอร์ทั้งกัปตันแทบจะคลานเข่ากราบทีเลยนะแกฉันก็ยังเอ๊ะออกสงสัยว่าแบบเอ๊ะเขาละเลยได้ขนาดนี้เลยเหรอขนาดตอนที่ฉันไปใช่ปะตอนนั้นฉันไปนั่งชั้นประหยัดใช่ไหมมันมีคนที่แบบใช้บัตรทองแล้วก็แบบว่าใช้ไมล์แลกอ่ะแล้วก็ได้บัตรทองมาใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบว่า eco แบบพรีเมียมใช่ปะฉันยังเห็นแอร์แล้วกัปตันเข้ามาดูแลบอกโอ้โหดุดยังตอนแรกกูนึกว่าเป็นพนักท่านคนไหนหรือเปล่าหรือเป็นลูกเจ้าลูกท่านหลานเธอลูกรัฐมนตรีคนไหนที่อยู่ๆทำไมมานั่งชั้นประหยัดตอนนั้นกูยังเอะอ๋อสงสัยอยู่เลยสวัสดีครับผมกัปตันสมชายสวัสดีค่ะดิฉันแอร์สมศรีนะคะยินดีให้บริการนะคะทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะท่านคุณผู้หญิงคะอย่างนั้นอย่างนี้คุณผู้ชายคะอย่างนั้นอย่างนี้ผ่านไป5 นาทีมันมาอีกแล้วดูแลดียิ่งกว่าฉันก็เลยงงว่าแบบเอ๊ะนั่น first class เลยนะนี่ชั้นประหยัดเขายังขนาดนี้เลย เอ้ป้าและโตชิแฟนของกระแตเขาไม่ปลุกเลยเหรอก็นั่งไปด้วยกันอ่ะอุ๊ยอันนี้เหมือนฉันได้ข่าวมาว่าเขาก็หลับเหมือนกันแหละโตชิ <laughs> แต่สำหรับอีป้าเองเข้าใจในส่วนที่แบบของรักหายนะจ๊ะเพราะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเงินคือมันไม่ผิดหรอกที่เราจ่ายตังค์แล้วแล้วเราจะคาดหวังต่อบริการดีๆแต่ว่าบางเรื่องอ่ะมันก็เกินขอบเขตการรับผิดชอบของสายการบินไงคือสำหรับอีป้าอยากจะบอกว่าทุกๆที่ที่เราไปเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนั่นคือสิ่งสำคัญเลยเด้อ และด้วยความสารเสือใช่ปะเพราะอีป้าไม่เคยนั่งชั้น first class ใช่ไหมมีแต่นั่งแบบ economy อีป้าก็เลยใช้สัมภเวสีตัวที่4ไปถามแอร์ท่านหนึ่งมาแอร์ท่านหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าบางประเทศอ่ะเขาไม่ได้มองว่าตุ๊กตาจะต้องเข้าระบบ Lost and Found เพราะว่าคนนอกเขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันมีคุณค่าทางจิตใจกับคุณยังไงไงพนักงานกับลูกเรือที่ทำงานมานานจะเห็นว่ามันเป็นขยะที่คุณตั้งใจจะทิ้งไว้เพราะสภาพมันอาจจะไม่ได้จริงๆและก็เคยมีคนแบบเคยลืมทิ้งไว้เหมือนกันอีพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรประมาณนี้แต่ 95% มันไม่เคยมีใครมาขอเคลมหรือมาขอคืนเลยเขาถึงประกาศว่ากรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านก่อนลงจากเครื่องด้วยนะคะอะไรนั่นแหละแอร์ท่านหนึ่งกล่าวงี้ อันนี้คือเป็นคอหอสตของอีป้าเองนะจ๊ะ คือถ้ามันเป็นแบบที่กระแตเล่าจริงๆ ถือว่าเป็นความผิดกันคนละครึ่งนะจ๊ะ เพราะว่าสายการบินเองอาจจะละเลยเรื่องความปลอดภัยในเรื่องอะไรรู้ป่ะ ปล่อยให้กระแตนอนราบแล้วก็ไม่บอกให้รัดเข็มคงรัดเข็มขัดระหว่างที่มันกำลัง landing แต่สำหรับกระแตเองการไม่รักษาของส่วนตัวที่มันสำคัญกับตัวเองและมีคุณค่าทางจิตใจ ก็ถือว่ากระแตก็ละเลยเช่นกันนะจ๊ะ อันเนี้ยไม่รู้ว่าสายการบินอาจจะฟ้องกระแตที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่า ก็อยากจะให้จบลงดีๆ และกระแตได้น้องบูบี้คืนเด้อ พูดมาถึงตรงนี้แล้วอีป้าก็อยากจะบอกกระแตว่า ต้องสะบัด ต้องสะบัด สะบัดให้มันพ้นๆ ไป ถ้ามันอึดอัดที่หัวใจ ให้ลุกขึ้นสะบัด นี่อีป้ามึงก็ยังแวะมาร้องเพลงได้อีกเนาะ หนูไม่ได้ตั้งใจดำ หนูไม่ได้ตั้งใจดำ ดำตามแม่ แม่พาดำ จบ เดี๋ยวพวกแกรำคาญ